ครับก็สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะมาขอบคุณ ทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้แมงกีนูนมาโดยตลอด ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา สำหรับการเป็นยูทูบเบอร์ของแมงกีนูน ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านทุกกำลังใจนะครับที่เป็นกำลังใจให้แมงกีนูนมา ด้วยดีเสมอมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ สำหรับแมงกีนูนก็ผ่านเหตุการณ์หลายๆอย่างมา ก็มีการสรุป ประจำปีจากทาง YouTube ออกมาให้เรา ทุกท่านคงจะได้เมลจาก YouTube ในการ แสดง ถึง การทำงานของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับว่า คลิปของแต่ละท่านแต่ละคนนั้นเป็นยังไงบ้างก็ สำหรับของแมงกีนูนก็จะมีออกมาให้เห็นประมาณนี้ ก็ต้องขอบคุณทาง ทีมงาน YouTube ด้วยนะครับที่ ได้ให้โอกาสในการ ทำงานของแมงกีนูนแล้วก็ที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องขอขอบคุณพี่ ชายที่ ที่คอย ให้ ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการปรึกษา ในด้านต่างๆตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา และ ก่อนหน้านั้นด้วย ก็ขอบคุณ พี่ นิคมคนนี้ด้วยนะครับที่ เป็นกำลังใจให้น้องคนนี้มาโดยตลอดแล้วก็ อีกท่านหนึ่งที่ ลืมไม่ได้ก็คือ แม่ติ๊กที่คอย ให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น เรื่องอื่นๆต่างๆแล้วก็ อีกหลายๆท่าน ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนหน้า หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นก็มีอยู่หลายท่านที่ช่วยเป็นกำลังใจให้แมงกีนูน แต่แมงกีนูนไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า บางท่าน ก็ พยายามทำตัวออกห่างไปก็มีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับแมงกีนูนนั้น ไม่เคยคิดที่จะ ทำตัวออกห่างใคร ทุกคนที่แมงกีนูนเคยรู้จักแมงกีนูนก็ยังรักและคิดถึงอยู่ทุกคนเหมือนเดิมนะครับ แมงกีนูนขอพูดตรงนี้ไว้เลยว่าแมงกีนูนไม่เคย คิดที่จะ ตีตัวออกห่างจากใครมีแต่ คนไหนที่เดือดร้อน เราก็ต้องช่วยกันสำหรับการทำงานในวงการ YouTube นี้ สำหรับคลิปนี้แมงกีนูนก็ต้องกราบขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ